นี้ไปพึ่งพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดีน้อมสติเข้ามาภายในให้มรู้กายรู้จิตนิโยในปัจจุบันถือเอาปัจจุบันเป็นการบำเพ็ญ จิตตภาวนาการภาวนาถ้าไม่กำหนดลงในปัจจุบันแล้วจิตใจสงบไม่ได้ให้เข้าใจถ้าใจมันอยากคิดส่งไปอดีตอนาคตกอกสะกดไว้แทงอยู่ในปัจจุบันนี้มันจะเกิดทุกขเวทนาอะไรขึ้นก็อดทนเอา อย่าไปหวนไหวกับมันเรื่องของขันห้าเรื่องของกิเลสมันไม่มีหรอกความสงบไม่มีมีแต่วุ่นวายมีแต่พุ่งสั้นไปอย่างนั้นนีละมีแต่สมาธิเท่านั้น,นมันสงบลงได้ อันนต้องมุ่งใส่ความสงบเป็นที่ตั้งทำังไงจิตจะสงบลงไปก็ทำลงไปเพ่งลงในปัจจุบันอย่างที่ว่านี่แหนละมันจะสงบลงได้เลยหยุดยั้งความคิดความนึกแม้มันพุ่งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ให้พากันทบทวนดูให้ดีให้ตนปล่อยตนของตนคือปล่อยจิตนี่นะให้คิดไปตามกระแสของตัณหาความอยากความปรารถนามานับชาติไม่ทวนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรได้แต่ทุกข์เกิดมาในชาตินี้เราก็มาตกเป็นทาสของตัณหา คือเป็นธาตุแห่งความอยากอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสดุดเมื่ออยากแล้วไม่ได้ตามประสงค์ก็เป็นทุกข์เมื่ออยากแล้วไปสแสวงหาการสแสวงหามันก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วมารักษาดูแลอยู่ก็เป็นทุกข์ลัวมันจะหาย ผู้มีเมียมาถ้าเมียมีรูปสวยรูปงามบ้างเช่นนี้แล้วก็วเราแยงกลัวเมียจะไปเล่นชู้จากผัวไอ้ผัวก็เป็นทุกข์เป็นร้อนบางทีเห็นเมียไปแสดงกิริยาเจ้าชู้อะไรนิดหน่อยก็ถึงกับฆ่าเมียตาย เพราะความหึงหวงนั่นแหละไอ้ฝ่ายเมียก็เหมือนกันถ้าไปได้ผัวลูกหล่อเจ้าชู้ซะบ้างหวงหลายผัวไปติดพันกับหญิงอื่นหรือไปสังคมกับหญิงอื่นไม่ได้จะต้องทะเลาะวิวาดกันเลยนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าของรักของชอบใจต่างๆ เมื่อได้มาแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นสุขสบายเมื่อไรแกแหวนเงินทองก็เหมือนกันเมื่อได้มาแล้วก็ต้องมารักษากลัวโจรขโมยมันจะมารักมาจี้ปล้นเอา,เอาฝากไว้ธนาคารมันก็ปลอดภัยดีว่างั้นริงโยเวลามันอยากได้อะไรมามันก็ไปถอนเอามา ายก็หมดไปหมดไปไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้อถ้าสมบัติน,นั้นยังเหลือยังมีโอเวลาจะพัดพลาจากมันไปหรือจะตายจากมันเนี่ยก็เสียดายอะไรก็เป็นทุกข์ใจบุคคลผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจตัวเองเนี่ยยอมเป็นทุกข์กับสมบัติ ทั้งหลายในโลกนี้โดยสามการอย่างว่ามานี่แหละให้เข้าใจู้ใดพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็จึงเบื่อนายท่านผู้มีอินทรีย์แก่กล้าจึงได้ออกบวชเพราะว่าพิจารณาเห็นว่าสิ่งที่ตนต้องการปรารถนานั้นล้วนจะเต็มไปด้วยภัยอันตราย อยู่รอบด้านเลยเป็นอย่างนั้นเมื่อได้คิดเห็นได้อย่างนี้แล้วก็จึงได้ถอนตัวออกจากการครองเรือนมาบวชในพุทธศาสนาแล้วตั้งใจฝึก้นจิตใจของตนให้ดีโดยความไม่ประมาทเพราะเพียงแต่เบื่อในในการครองเรือนเท่านั้น แล้วนี้มาบวชไม่ใช่กิเลสมันหมดไปเพียงแต่มันสงบลงไปชั่วคลาวเท่านั้นเองถ้าเกิดความประมาทเผลอเล่นเล่เข้าไปเมื่อใดกิเลสของเก่านั่นแหละมันก็ลุกขึ้นครอบงำจิตใจอกีกอา้าวบวชมาแล้วก็อ,อยู่ไม่ได้เอกก็ต้องศึกออกไปศึกออกไปแล้วไปทำการทำงานหาเลี้ยงชีพ บนทุกข์แบบนี้นะโอ้ยถ้าบวชอยู่แล้วก็ยังสบายเออตื่นออกมาแล้วก็มาทำงานทำการก็เป็นทุกข์เป็นยากนี้แหละมีแต่เรื่องทุกข์ในโลกสงสารอันนี้ถ้าเราจะเพ่งพิจรนารณาดูโดยเหตุผลจริงๆแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะให้ความสุขยั่งยืนอยู่ได้ทุกข์ก็ทุข์ทั่วคราวเท่านั้นเอง ไม่ใช่มันสุกยั่งยืนเมื่อไรอ่ะอะอย่างนี้นี่มันความจริงมันมีอย่างนี้น่ะมันควรจะคิดควรพิจารณาผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้มีความเร่วมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์เช่นนี้ละก็สมควรที่สมควรจะพึ่ง ภาคเพียรพยายามฝึกตนทรมานตนเข้าไปก่อนในเมื่อเราเห็นโทษเห็นทุกข์ภัยในสงสารแล้วก็จึงได้สนใจในการปฏิบัติธรรมผู้ผู้เป็นคารหัดก็ปฏิบัติได้ไม่ใช่ปฏิบัติได้แต่นักบวช ทั้งที่เห็นภัยในสงสารอยู่นั่นแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะสระมันได้โดยเด็ดขาดก็ต้องอาศัยทุกันแหละเป็นอารมณ์ปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้านในเรือนนั่นเองนี่แหละทุกหนอทุกมันเป็นอย่างนี้สอนตนเข้าไปความทุกข์นั้นเกิดจากตันหา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในอริยสัจจะทำทั้งสีนั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนจริงๆทาระความอยากได้เท่าใดทุกมันก็ทุกทางใจก็เบาวบางไปได้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเป็นเครือหัดคลองเรือนไม่ใช่ว่าจะละไม่ได้ตันหานะเราก็เลือกละในสิ่งที่พอจะละได้ สิ่งใดมันยังละไม่ได้ก็อาศัยมันไปก่อนอเห็นตัณหาที่มันพาให้ไปทําบาปนี่มันควรจะละทิ้งมันเสียเลยไม่ควรจะหล่อเลี้ยงมันไว้เพราะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นานาประการทุกข์ในชาตินี้แล้วยังไม่พอละโลกนี้ไปแล้วก็ไปทุกข์ในโลกอื่นต่อไปอีก ด้วยอำนาจแห่งบาปกรรมที่ตนทำเพราะอาศัยตัณหาเป็นมูลเหตุเนีนเนี่ยมันทำบาปกรรมเส่ยตนและบาปกรรมมันก็นนำไปสู่ทุกข์เป็นธรรมราดาเนี่ยเหมือนอย่างที่เรื่องอดีตเรื่องอนาคตบุคคลก็ไม่สามารถจะมองเห็นได้แต่ว่าก็ขาดคาเนเอาว่าเป็นไปได้ พราะเราถือเอาปัจจุบันนี่เป็นเครื่องตัดทิน้นปัจจุบันนี่บุคคลที่เป็นทุกข์อยู่ในโลกกันนี่น่ะมันก็ทุกข์เพราะตัณหาไม่ใช่เหรอนี่นแหละการคลองเรือนมีผัวมีเมียมีลกูกก็เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนขึ้นมาเป็นเหตุให้ทำการงานแสวงหาโพคทรัพย์สมบัติ แสนทุกแสนยากแสนลำบากนี่อันนี้ไม่ไม่เพราะตัณหาหรือหรือเพราะอะไรมองดูให้มันเห็นแต่ถ้าตนมันตกอยู่ในหลุมของตัณหามันคงไม่สามารถจะถอนตัวออกได้ก็พยายามถอนตัณหาไอ้ส่วนยำยาบที่พาไปทำบาปทำกรรมมันชั่วร้าย ห้าประการมีท่าตัดลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรมกล่าวมุสาวาาเด,ดิมสุราเมลัยกัญชายาฟินเฮโรอ,อีนตลอดถึงบุรีหมู่นี้นะก็พยายามละความชั่วเหล่านี้ออกจากกายวาจาใจของตนให้ได้ เมื่อละกันหาอย่างหยาบนี้ได้แล้วก็คือว่าละกําละเวนความชั่วร้ายทางต่างได้ผู้นั้นก็มีความสุขกายสบายใจเวลายังมีชีวิตยอยู่นี่บุคคลผู้มีศีลแล้วย่อมไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเวรและภัยทั้งหลายก็ไม่เกิดนี้ เดียวว่าไม่ได้สร้างศัตรูให้มีแก่ตนของตนเช่นนี้แล้วนอนตาก็หลับสบายดีไม่ไม่นึกกลัวใครจะมาแก้แค้นตอบแทนถ้าที่ตนไปทำให้เขาเป็นทุกข์เดือดร้อนไม่มีนี่อันนี้สองสินที่เราเห็นได้ในปัจจุบันไอ้ที่มนุษย์ที่มันเบียดเบียนกันฆ่ากันตายอยู่ในโลกนี้นะี่ะ ล้วนแต่เป็นผู้ไม่มีศีลทั้งนั้นเลยลองสังเกตดูไม่สารวมในศีลเบื้องต้นนี้ก็ยังไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันทางด้วยกายหรือด้วยอาวุธต่างๆก่อนแต่มันทำร้ายกันด้วยกิริยาวาจาอันหยาบโลนต่างๆ นี่เมื่อโกรธกันขึ้นมาแล้วก็พูดคำหยาบคายด่าแช่งกันเข้าไปผู้ที่ถูกด่าก็โกรธต้องด่าตอบกันไปมีผู้ห้ามก็เลิกลากันไปแต่เราก็ผูกใจเจ็บไว้อย่างนั้น,นแหละหันเมื่อได้โอกาสากระทบกระทั่งกันเข้าไปกันทะเลาะวิวาทกันอีกอย่างนี้นะ เมื่อมันหนักเข้านะเข้าก็ถึงกับลงไม้ลงมือสะสมอาวุธประหัตปะหานกันขึ้นไปให้ล้มให้ตายไปโมนี่เรื่องของที่เป็นผู้ไม่สำรวมในศีลเป็นผู้ไม่ละตัณหาความอยากอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละมันก็เป็นเหตุให้ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันในปัจจุบันนี้นะ่ะมันเปนอย่างนั้น เมื่อเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างบาปสร้างเวรไป่ไว้การเบียดเบียนกันผูกแก้เก็บต่อกันมันเป็นกรรมเป็นเวรมันหาได้สงบลงไหมในเมื่อยังไม่ได้แสดงความผิดต่อกันและกันไม่ขอโทษกันไม่ได้ให้อภัยต่อกันและกันแล้วอันเวรนั้นมันก็ติดฝอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้นแหละเมื่อมันได้โอกาสเมื่อใด มันก็ให้ผลเมื่อนั้นถ้ามันไม่ให้ผลในไม่ได้โอกาสในปัจจุบันนี้มันก็จะไปให้ผลในชาติหน้าต่อไปอ่อมันเป็นอย่างนี้เรื่องกรรมเรื่องเวรนะเรื่องการเรื่องกรรมเรื่องเวรมันก็มาจากความเป็นผู้ไม่สมรวมในศีลเพราะฉะนั้นอย่าไปละเลย ผู้ปฏิบัติธรรมนะ่ยทั้งนักบวชทั้งคารื้อหัดอย่าไปลืมตัวให้ถือว่าศีนนั่นเป็นสมบัติอันล้ำค่าประจำชีวิตของตนนให้นึก,กว่าถ้าตนละเลยสีนเสียเช่นนี้แล้วก็ตนก็จะต้องเป็นคนชั่วแน่นอนเตือนตนบ่อยๆอยื ถ้าตนละสินเสียแล้วความโลภโกโรธหลงอันหยาบคายร้กาศทั้งหลายก็ย่อมเกิดขึ้นในจิตใจนี้ต้องให้คิดให้ดำริเสมอไปหาดตนต,นตน้ำรวมในศินอยู่ตราบใดแล้วที่เหล่านี้จะเกิดขึ้นในไม่ได้เลยเช่นอย่างศินข้อที่หนึ่งปานาติบาตอย่างนี้นะ ท่านห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างนี้มันก็เริ่มตั้งแต่ห้ามไม่ให้ทะเลาะวิวาทกันนี่แหละไปอะนี่เพราะมันเป็นเส้นสายของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการทะเลาะวิวาทกันกระทบกระทั่งกันไม่เคารพจำเกรงต่อกันและกันอย่างนี้นะต่างคนต่างก็แข็งกระด้างต่อกันและกันอย่างนี้มันก็เป็นเหตุให้ได้ทะเลาะวิวาทกัน เมื่อนักเข้ามาันก็บลงไม้ลงมือประหัตประหารถึงการละกันไปนี่ลองพิจารณาดูสิความเป็นผู้ไม่สำรวมในศีลในรอบขอบบางคนอาจจะเข้าใจไปว่าถ้าไม่ลงมือฆ่าผู้อื่นและสัตว์อื่นนีมันไม่เป็นบาปดอกศีลข้อนี้เพียงแจะท้อวิวาตกันด่ากันแช่งกันหรือว่า แสดงกิริยากายต่อกันอันหยาบคลายอันไม่ดีไม่งามอย่างนี้ไม่ถือว่าผิดศีลข้อนี้ผู้ใดเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยมันเรียกว่าเข้าใจมีความรู้สึกต่อศีลนี่หยาบหยาบมากอันเี้ยไม่ได้เข้าใจหรือมีความรู้สึกต่อศีลนี่ละเอียดเข้าไปกว่านั้นถ้าหาว่าเข้าใจละเอียดกว่านั้น ตัวย่อมเข้าใจตามที่ที่แจงมาเมื่อสากที้นี่แหละต้องให้เข้าใจเหตุด้านศีลเนี่ยพระพุทธเจ้ายังแสดงไว้ในบาร,รมีสิบประการนั่นสีละบารมีศีละอุปบารมีสีละปรมัติาาาบารมีศีลเนี่ยมันมีอยู่สามชั้นนี่ชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูง ท่านตำนี่ก็หมายความว่าอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ,ะ,ะ,ะการทะเลาะวิวาทกันด่าดแจ้งกันหรือว่าตบตีกันไม่ถึงลมถึงตายไม่ถือว่าผิดศีลอะไรทำนองนี้นะเนี่ยแล้วก็จัดว่าเป็นสีละบารมีสีละอุปปารมีแบบนี้ เาการเบียดเบียนกันกระทบกระทั่งกันด้วยกายด้วยวาจาไม่ถึงล้มถึงตายก็ได้ชื่อว่าผิดศิลข้อนี้มันก็ละเอียดเข้าไปอย่างนั้นแหละผู้ที่รู้สึกตัวได้ว่าการกระทบกระทั่งผู้อื่นด้วยความโกรธความไม่พอใจต่างด้วยกิริยาการก็ดีกิริยาวาจาก็ดี ในชื่อวผิดศีลนผู้ได้รู้ได้อย่างนี้แล้วก็สำรวมระวังตนระวังมือระวังเท้าระวงังจิริยากายวาจาแม้มันกระทบกระทั่งคนเอ่นแม้มันจะไม่พอใจต่อบุคคลใดก็ขมใจละความไม่พอใจนั้นไปเรื่อยๆจนขวานจะดับไปจากจิตใจไม่พึงสะสมความไม่พอใจ ให้มากขึ้นในใจมันก็กลายเป็นความโกรธเมื่อมันมากขึ้นแล้วนะอะมันเป็นอย่างนั้นอธินาทานการเมสวิชาจยา์มุสาวาตท่องเศพของมืนเมาสัางๆงมือนี่มันก็ล้วนตั้งแต่เป็นบ่อเกิดแห่งความโกรธความพยาบาิ เป็นบ่อกเกิดแห่งการฆ่ากันเบียดเบียนกันเลยกันเป็นกรรมเป็นเวรทั้งนั้นเลยต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนผู้รักษาศีลนนะ่ะอย่าไปนิ่งนอนใจต้องให้รู้รายละเอียดเข้าไปเรื่อยๆไปเช่นนั้นมันจึงจะสามารถสํารวมศีลห้าข้อนี้ให้ได้โดยครบท้วนบริบูรณ์ เรียกว,ว่าเป็นศีละประมัถบาร,รมีขึ้นไปคือสีละประมัถบาร,รมีนี่เป็นการรักษาศีลอย่างเข้มงวดกวดขันจริงๆถึงกับว่าเมื่อตอนได้สมทานมั่นในศีลอย่างนี้แล้วใครมาใช้อำนาจใาใหญ่บังคับให้ทำลายศีลข้อใดข้อหนึ่งอย่างนี้นะ ผู้นั้นจะไม่ทำลายเป็นเด็ดขาดได้ถ้าไม่ทำลายจะฆ่าเอาฆ่าก็ฆ่าไปยอมเสีชีวิตเพื่อศีลโดยตรงเหมือนอย่างโจรขโมยแต่อดีตท,ทนลหลังเสดชาติศาสนาพระพุทธเจ้ากรัสปะะักของเขาแล้วพากันวิ่งหนีเข้าป่าไปเจอพระขอพึ่งพระ พระท่านก็ให้สมทานศีนเมื่อสมทานศีนแล้วท่านก็แนะนํามา่าไปเบียดเบียนตอบโต้เจ้าของทรัพย์เเขาตามมาเขาจะทําอะไรก็แล้วแต่เราต้องสํารวมในศิลให้มัน่นแล้วเราจะได้ไปสู่ความสุขเมื่อละโลกนี้ไปแล้วโจนเหล่านั้นเชื่อพระเถระก็ปฏิบัติตามเจ้าของติดตามมาเขาทุกเขาตีจะล้มจะตายก็ไม่สู้เลย ใจฝักใสนึกถึงแต่ศีลน,นึกถึงแต่คุณพระระัตนาไกรเป็นอารมณ์พอคนเหล่านั้นตายลงแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นดาวดิงในข้างนั้นฝังว่ามีจำนวนถึงเก้าร้อยคนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงอานิสงส์ศีลด้วยว่า สีเลนะสุขติงยันติผู้มีศีลจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ดังนี้ก็ได้แก่โจรเก้าร้อยคนนี่แหละเป็นอุปาหนเป็นตัวอย่างถ้าหากว่าสละชีวิตเพื่อศีลจริงๆเช่นนี้แล้วแม่จะตายจะอายุสั้นในโลกนี้มันก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ตายข้างนี้ ต่อไปมันก็จะตายอยู่เหมือนกันแต่ถ้าบุคคลตายไปด้วยความเป็นผู้ไม่มีศีลอย่างนี้เนะี่ยก็จะไม่มีทางจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไปไม่ได้เลยอย่างนี้นี่แหละท่านเรียกว่าศีลปรมัตถะบารมีแปลว่ารักษาศีลอย่างยิ่งเลยทีเดียวเป็นอย่างนั้น โดยการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ไม่เฉพาะแต่ศีลอย่างเดียวแหละแม่สมาธิก็ดีปัญญาก็ดีมันก็ถูงขึ้นไปโดยลำดับอย่างนี้แหละแต่ผู้ใดมีความภาคเพียรไม่ท้อไม่ถอยแล้วเช่นนี้นะก็สามารถที่จะบำเพ็ญศีลส,สมาธิปัญญานี่ให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ ถ้าบำเพ็ญศีลน,นี่ให้ไปได้ถึงปรมาทิสิแล้วอย่างนี้มันก็แน่นอนแหละการบำเพ็ญสมาธิมันก็สูงขึ้นไปได้มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากิเลสอันหยาหยาบมันระงงับดับไปด้วยอำนาจแห่งปรมัาทิีิ อย่างนี้นะมันยังเหลือแต่กิเลสอย่จจางก,กลางนี่เรามาพยายามบำเพ็ญทำใจให้สงบระง,งับลงไปเช่นนี้แล้วก็สามารถที่จะระง,งับกิเลสอย่จจางก,กลางนี้ลงได้ถ้าเราเพียนเพ่งจิตใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะให้ใจมัน สงบหนักแน่นลงไปอย่างนี้แลว้วก็นิหลอดแล้วนะนททั้งห้าประการนั้นก็ย่อมสงบระง,งับลงดังแสดงมา